ครับเชิญท่าน เศรณี อนิลบล อภิปรายครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ เพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านผมเศรณี อนิลบล สมาชิกวุฒิสภาจากกลุ่มที่ 6 กลุ่มพืชสวน ป่าไม้ ปศุสัตว์ แล้วก็ประมงจากอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อพูดถึงร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นม ผมถือว่า ผมเป็นคนหนึ่ง ที่ให้การสนับสนุนพรบนี้อย่างเต็มที่ ที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา ที่มีมาแต่เดิม แล้วก็หมักหมมมายาวนาน ถามว่าทำไมถึงต้องสมควรแก้ไข เพราะว่ากฎหมายนี้ใช้มาตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ยังไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ที่เราสมควร ที่จะมีการปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้น เมื่อพูดถึงอาชีพโคนมและอุตสาหกรรมโคนม เราจะเห็นว่าประเทศไทย เราได้รับ การสนับสนุน จากรัฐบาล มาโดยตลอดว่าโคนม หรือการเลี้ยงโคนมนั้นถือว่าเป็นอาชีพหนึ่ง ที่จะสร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกร และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ในคราวที่ท่านได้ เสด็จประพาสประเทศเดนมาร์ก ท่านก็ได้ ความรู้ประสบการณ์ และท่านได้เป็นองค์ ที่จะให้การสนับสนุน จนมีการตั้งองค์การส่งเสริม กิจการโคนมแห่งประเทศไทยขึ้นมา ที่เราเรียกว่าอสค.ภายใต้ผลิตภัณฑ์นมที่เรียกว่านมวัวแดง ท่านประธานทราบไหมครับว่า ปัญหา ในการเลี้ยงโคนมนั้น มันมีปัญหามากมายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพันโค ซึ่งวันนี้ เรายังขาดการสนับสนุนและขาดการเหลียวแล ที่จะมีการวิจัย แล้วก็พัฒนาพันธุ์โคนม ที่สามารถให้ผลตอบแทน น้ำนมต่อมื้อ ในปริมาณที่สูง ปัญหาในเรื่องของอาหารสัตว์ ที่มีราคาแพง และก็มีคุณภาพต่ำ ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็จะส่งผลไปถึงปริมาณของน้ำนมและคุณภาพของน้ำนม แต่ในบางปีหรือบางฟาร์ม ถ้าหากว่ายังมีปัญหาเรื่องสุขภาพสัตว์หรือโรคระบาด ของสัตว์ ที่ยังเกิดขึ้นอยู่ ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโรคปากและเท้าเปื่อย โรคเต้านมอักเสบ สิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้น ที่จะทำให้ไม่สามารถที่ประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ย ได้อย่างยั่งยืน และก็มีความสำเร็จ ดังนั้น เมื่อมันมีปัญหา มันก็ต้องทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความลำบาก ประกอบกับราคานมในรอบหลายปีที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีการสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง เพราะว่าหน่วยงานของรัฐ ยังไม่มีหน่วยงานไหนเลย ที่ออกมาทำโครงสร้างราคานมว่า ราคานมในประเทศไทยนั้น มันควรจะเป็นราคาที่เท่าไหร่ พี่น้องเกษตรกรถึงจะได้รับความเป็นธรรมและสามารถประกอบอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืน ท่านประธานทราบไหมครับว่าการค้า ในโลกนี้ มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่ง ที่ ต้องยอมรับในเรื่องของการค้าเสรี ที่เราไปทำพันธสัญญากับประเทศไทยออสเตรเลีย ประเทศไทยกับนิวซีแลนด์ ท่านประธานครับสิ่งที่เราไปทำ มันกลับมาซ้ำเติมพี่น้องเกษตรกร อย่างมโหฬาร เพราะว่านมและผลิตภัณฑ์นมต่างๆ จากทั้งสองประเทศ ก็ได้เข้าทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทย อย่างมหาศาล ภายใต้กำแพงภาษี 0% ในขณะที่รัฐบาล ก็ยังไม่ได้มีการเตรียมตัวหรือเตรียมการรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการค้าเสรี ซึ่งในนานาอารยประเทศนั้นก่อนที่เราจะไปลงนามในสนธิสัญญาต่างๆกับหลายๆประเทศนั้น เขาจะต้องมาดูก่อนครับ ว่าประเทศเรานั้น เรามีสภาพ ในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกันอย่างไร จุดอ่อนจุดแข็ง ของเราเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราเสียเปรียบ เราจะต้องแก้เกมหรือแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้เราไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ ในตลาดโลก เกษตรกรรายย่อย เกิดการเสียเปรียบ และที่สำคัญที่สุดครับผู้บริโภค ก็ไม่ได้มีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ ของประเทศไทย สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจุดเด่นของร่างพระราชบัญญัติที่เราได้มีการแก้ไขนั้น หลายท่านก็พูดมาบอกแล้วว่า เราสามารถที่จะแก้ไขให้มันมีความทันสมัย ครอบคลุมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างคณะกรรมการ แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาเป็นตัวแทนและเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น อำนาจหน้าที่ต่างๆก็มีความชัดเจนมากขึ้นครอบคลุมในเรื่องของการกำหนด กฎไกกลไกและก็เงื่อนไขต่างๆตลอดห่วงโซ่การผลิต ทั้งหมด เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าพรบฉบับใหม่ที่เราได้มีการแก้ไข สามารถไปบังคับใช้ ได้ นะครับก็จะส่งผล นะครับให้เกิดความโปร่งใส แล้วก็การทำงานที่ง่ายขึ้นพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ยั่งยืน แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านประธาน ไปถึงท่านรัฐมนตรี นะครับ ก็คือว่า เดิมทีในเรื่องของนมโรงเรียนนั้น เราจะเห็นว่า รัฐบาลเนี่ยเคยตั้งกรอบงบประมาณไว้ประมาณ 15,000 ล้านบาท แต่ที่ผ่านมานะครับเราใช้ไปแค่ 11,000 ล้านบาท ปริมาณน้ำนมดิบในแต่ละวัน ที่พี่น้องเกษตรกรผลิตได้ กลับเข้าสู่สัดส่วนของนมโรงเรียนเนี่ย น้อยมาก มันเป็นไปได้ ไหมครับท่านรัฐมนตรี ว่าทำอย่างไร ที่เราจะใช้งบประมาณของรัฐเนี่ย มาดูแลพี่น้องเกษตรกรภายใต้นมโรงเรียนเนี่ยให้เกิดความเป็นธรรม ในทุกภาคส่วน ท่านคงไม่ปล่อยให้ ผู้ประกอบการบางราย ที่เป็นรายใหญ่ เหมือนที่ท่านยุคนได้พูดมาแล้วว่าไปครอบครองการตลาดไปครอบงำการตลาด และก็นำผลิตภัณฑ์ ที่นำเข้าจากต่างประเทศมาเป็นส่วนประกอบ ในการทำนมโรงเรียน แล้วขาดการเหลียวแลพี่น้องเกษตรกรระดับรากหญ้า ที่ผลิตนมได้ในแต่ละวันเนี่ยแล้วไม่สามารถขายได้หมด อีกทั้งหน่วยงาน ที่ ดำเนินการเรื่องนม โดยเฉพาะอสคเนี่ยก็กลับได้รับสัดส่วน ที่จะเข้ามามีส่วน ในการทำนมโรงเรียนเนี่ย น้อยมาก นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของนมโรงเรียนนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านประธาน ไปยังท่านรัฐมนตรี ในฐานะว่า เขาได้เปลี่ยนบอร์ด จากปลัดกระทรวงมาเป็นรัฐมนตรี ท่านย่อมมีอำนาจเต็ม ที่จะไปกำหนดทิศทางบทบาทและก็นโยบายต่างๆท่านเชื่อไหมครับว่า นมโรงเรียนของเราวันนี้ เด็กนักเรียนได้กินแค่200กว่าวันเท่านั้นเอง วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเด็กก็ไม่ได้ทานนม เป็นไปได้ไหมครับท่านประธาน ท่านรัฐมนตรี ว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยเนี่ย ให้เยาวชนและเด็กเนี่ยได้ทานนมทั้ง365วัน ซึ่งเราจะใช้เงินอีกไม่มากครับ อีกประมาณ 4,000 ล้านบาท ก็อยู่ในกรอบงบประมาณ 15,000 ล้านบาทที่รัฐบาลได้วางไว้ ถ้าหากว่ารัฐมนตรีในฐานะท่านเป็นประธานเนี่ยท่านไปกำหนดนโยบายแบบนี้ อานิสงส์ก็จะเกิดกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมแน่นอน สิ่งที่เกิดประโยชน์จากพรบฉบับนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ท่านประธานครับ ท่านรัฐมนตรีครับท่านต้องใช้ความเข้มแข็งและความกล้าหาญของท่าน ไปปราบในเรื่องของการทุจริต ในทุกองค์คาพยพที่เกี่ยวข้องกับนมโรงเรียน ในทุกองค์กรที่เกี่ยวข้อง ผมยกตัวอย่างนะครับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ท่านประธานทราบไหมครับว่าหน่วยงานนี้แทนที่จะมีกำไร แต่กลับประสบความขาดทุนมาโดยตลอด ท่านต้องกล้าตัดสินใจครับ ถ้าผู้บริหารที่ไปบริหารองค์กรแล้ว ทำให้องค์กรไม่สามารถพัฒนาหรือเจริญรุดหน้าได้ท่านต้องปลดครับ ท่านต้องเปลี่ยนครับ เพราะบริหารต่อไปก็จะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองและงบประมาณอสคเนี่ย ยังค้างค่านมกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นพันล้านบาท ท่านประธานทราบไหมครับ ว่าทำไมถึงอสคถึงต้องค้างค่านมกับพี่น้องเกษตรกร สหกรณ์ต่างๆการทุจริตภายในองค์กรก็มีมากมาย จุดรับซื้อนมต่างๆที่ควรจะต้องมีอยู่เนี่ยท่านกลับไปปรับลดเช่น ศูนย์รับซื้อนมที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้วยแก้วท่านก็กลับปิดตัว แล้วให้คนที่ขายนมต้องมาขายที่สุโขทัยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ครับท่านประธานมันไม่ใช่วิธีการบริหารที่ถูกต้องการซื้อกระดาษเพื่อมาทำกล่องนม และสารปรุงรสต่างๆ ถ้าหากว่าอสคบริการอย่างโปร่งใสไม่ขาดทุนเนี่ยถามว่าทำไมท่านต้องซื้อกระดาษ มาในปริมาณที่เยอะแยะมากกว่ากำลังการผลิตเป็น 100% ผมอยากให้ท่านประธาน ส่งสัญญาณไปยังท่านรัฐมนตรี อามินมะยูโซะ ที่รักของผม นะครับว่าท่านลองเข้าไปตรวจสอบดูเถอะครับว่าองค์กรนี้มันมีการทุจริตมากมายเพราะฉะนั้นไหนๆก็ ใช้พรบฉบับใหม่แล้วมันจะต้องปฏิรูประบบการบริหารงานทั้งหมดครับท่านครับขอบคุณครับ